อรุณสายเอานะทุกคนวันนี้ก็กลับมาเจอกับเซแล้วนะคะ กับช่วงทุกคนเคยเจออะไรแบบนี้กันบ้างไหมคะ ใช่มันกลับมาอีกแล้ว ถ้าถามว่าทำไมมันกลับมาก็ง่าย ๆ เราเจอเรื่องที่รู้สึกแบบไม่ดีอีกแล้วค่ะ ซึ่งเรื่องที่เซจะมาเล่าในวันนี้เกี่ยวกับขนส่งเจ้าหนึ่งที่สีแดงๆ เราจะเรียกเขาแบบคุณสีแดงก็แล้วกันนะคะพูดตามตรงตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะมาเล่าแต่ว่าเจอปัญหากับขนส่งเจ้านี้จนแบบไม่ไหวแล้วอ่ะต่อให้โทรไปแบบแจ้งเรื่องหรือร้องเรียนเขาก็แค่ขออภัยในความผิดพลาด แล้วจะนำไปปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น ไม่มีการเยียวยาหรืออะไรทั้งนั้น ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ จนรอบนี้มันรู้สึกแบบไม่โอเคจริงๆ เลยอยากจะมาเล่าค่ะ คลิปนี้มันจะยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าเล่าแบบละเอียดให้ฟังค่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่า วันหนึ่งเซได้สั่งสินค้าที่จะเอามาช่วยในการค้าขายของทางบ้านไป แล้วก็สั่งจากแอปสีดำเราจะไม่บอกชื่อนะคะว่าแอปอะไรแต่ก็คือแอปที่ทุกคนรู้จักนั่นแหละค่ะ แล้วเราก็เลือกได้ร้านหนึ่งซึ่งร้านนี้ถือว่าโอเคเลยเป็นต้นทางของการขนส่ง และเราก็ได้มาในราคาที่แบบเราพึงพอใจมากกว่า แล้วขนส่งที่ทางแอปได้จัดหาให้ก็คือ สีแดงค่ะ คุณขนส่งสีแดง เราก็รอของไปแบบดูเหมือนปกติไม่มีอะไร เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เวลาตีสองสี่สิบสามนาทีมาถึงศูนย์จัดส่งโลจิสติกแล้วพัสดุของคุณมาถึงศูนย์ส่งมอบในเมืองตึ๊ดๆแล้ว แล้วก็ลงล่างด้วยเมืองตึ๊ดๆไป ซึ่งเราก็งงว่า เอ๊ะ มันไม่เหมือนกับอำเภอที่เราอยู่นี่นา ส่วนอันถัดมาเวลาหกโมงสี่สิบนาทีหกโมงเย็นนะนะขึ้นว่ากำลังจะส่งผู้ให้บริการของเรากำลังจะส่งพัสดุให้คุณ โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าข้อมูลการติดต่อของคุณถูกต้อง เมืองตึ๊ดๆแล้วก็พนักงานจัดส่งชื่อแล้วก็เบอร์โทรค่ะ แล้วต่อมา ยี่สิบแปด มีนานี่แหละ เวลา หกโมงสี่สิบสาม นาที ความพยายามในการจัดส่งไม่สำเร็จ ย้ำนะคะว่าไม่สำเร็จ ขออภัยไม่สามารถจะส่งพัสดุนี้ได้อีกต่อไปด้วยเหตุผลคือ ลูกค้าปฏิเสธพัสดุเมืองตึ๊ดๆแล้วก็ชื่อพนักงานขนส่งแล้วก็เบอร์ ซึ่งเราก็งงแบบฮะ เรายังไม่ได้รับสินค้าเลยแม้แต่นิดเดียวทำไมถึงได้ขึ้นมาแบบนี้ล่ะตอนแรกเซไม่ได้อ่านข้อความในแอปเลยค่ะว่าถึงไหนอะไรยังไง เพราะว่าปกติสั่งสินค้าในแอปของสีดำอันนี้ เรายังไม่เคยเจอปัญหาแบบนี้ขนาดนี้ แล้วในเวลาช่วงประมาณที่แจ้งลงไปในแอป ได้มีขนส่งโทรมาหาเบอร์ที่เซลงเอาไว้ ซึ่งเวลาเราสั่งของเนี่ยจะใช้เบอร์คุณแม่เพราะว่าบางทีเราก็ไม่ได้รับของ ตอนแรกพนักงานขนส่งก็ถามว่าที่อยู่อยู่ตรงไหน แม่เซก็บอกไปว่าอยู่ตรงอำเภอนี้ แล้วขนส่งก็ตอบกลับมาว่า ตอนนี้มันอยู่อำเภอนี้นะ มันอยู่ตรงศูนย์คัดแยกนี้แล้วเขากำลังจะไปส่ง แม่เซก็บอกไปว่ามันไม่ใช่ที่อยู่ตามที่ลงไว้เลยนะ แล้วแม่เซก็ถามว่าเอามาส่งให้ไม่ได้หรอ แต่ขนส่งกลับตอบมาว่าให้ติดต่อร้านแล้วก็ประสานงานเอาเอง เซก็เลยติดต่อร้านให้ช่วยประสานงานให้ แต่ก็ต้องรอตอนเช้าเลยค่ะ เพราะว่าเวลาป่านนั้นแล้วร้านเขาก็น่าจะแบบไม่ได้มีแอดมินดูแล น่าจะทำงานเป็นบริษัทมากกว่า แล้วพอเซขอให้ร้านช่วยเสร็จเราก็มานั่งดูในขั้นตอนการส่งพัสดุเรา เราก็งงแบบฮะ ลงแบบนี้ได้ยังไง ว่าเราเป็นคนปฏิเสธ ทั้งๆที่เขาคัดแยกไปผิด แล้วเขาก็ส่งผิด แต่เขากลับมาบอกว่าเราเป็นคนปฏิเสธซะงั้นลงแบบนี้เลย แล้วตอนเช้าทางร้านก็ตอบมาว่าเบื้องต้นแอดได้ประสานงานไปยังฝ่ายขนส่งสีแดงอันนี้ แล้วเขาก็แจ้งมาว่าพัสดุจัดส่งผิดเขตและกำลังดำเนินการจัดส่งพัสดุไปยังเขตที่ถูกต้อง แล้วแอดเขาก็ตอบอีกว่าหากส่งเขตถูกต้องแล้วขนส่งจะติดต่อไปหาลูกค้า เพื่อดำเนินการจัดส่งใหม่อีกครั้ง แล้วพอช่วงสายๆแอดมินเขาก็แจ้งมาว่าพัสดุล่าสุดเขาขึ้นว่าตีกลับทางสาขาแจ้งว่าเนื่องจากในระบบขึ้นว่าลูกค้าปฏิเสธที่จะรับสินค้า ย้ำนะคะว่าปฏิเสธที่จะรับสินค้า และอยู่ในขั้นตอนที่จะส่งคืนให้ทางต้นทางแล้ว ไม่สามารถตีกลับสินค้าให้กับลูกค้าได้ ทางที่เราไม่เคยได้รับแม้แต่นิดเดียวฟังอีกครั้งนะคะ ลูกค้าปฏิเสธที่จะรับสินค้า เราไม่ได้รับเลยแม้แต่น้อย แล้วเขาก็โทรมาบอกเองแบบนั้น แต่ขนส่งปัดความรับผิดชอบโยนให้เราเฉยเลยค่ะ แอดมินเขาได้แจ้งไปทางขนส่งสีแดงแล้วว่า นี่ไม่ใช่ความผิดของลูกค้า แต่ขนส่งก็ปัดความรับผิดชอบค่ะ โยนความผิดใส่ร้ายลูกค้าว่าเป็นคนปฏิเสธแบบขออนุญาตหยาบนะคะ แบบหน้าด้านๆเลยค่ะ ซึ่งเราโอเคแบบนี้ไหมไม่โอเคพูดตามตรงก็ไม่โอเคเลยค่ะ แต่เราทำอะไรไม่ได้ ผลสรุปคือเซต้องเสียสินค้าค่ะ เพราะว่าถ้าสั่งใหม่มันก็ไม่ได้ราคาเดิมแล้ว แล้วเราก็ต้องผิดคำพูดกับลูกค้าด้วยที่เราบอกเขาไว้ว่า โอเค จะช่วยเอาตัวนี้มาขายลูกค้าในช่วงวันนี้นะ ลูกค้าเขาก็รอ ซึ่งลูกค้าก็ไม่ได้รอคนเดียวด้วยรอหลายคนนะคะ เซก็ต้องไปนั่งชี้แจงให้ฟังว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ ถ้าทุกคนสงสัยว่าสินค้าคืออะไรก็เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ พวกตามท้องตลาดนี่แหละขวดละสิบบาทสิบสองบาท คือลูกค้าประจำเขาก็จะมาสั่งไว้เพราะว่าที่นี่แช่เย็นแล้วก็อร่อยค่ะ แต่มันก็แบบตอนนี้ต้องผิดคำพูดผิดอะไรกับลูกค้าหมดเลย เพราะว่าขนส่งที่โยนปัดความรับผิดชอบอย่างเดียว เป็นยังไงบ้างคะกับเรื่องที่เซเล่า ถ้าทุกคนเคยเจออะไรแบบนี้ก็ลองคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังได้นะ วันนี้เซต้องไปก่อนนะบ๊ายบายถ้าถามว่าทำไมต้องไปแล้วก็ง่ายๆฮะ มันยาวเกินไปไม่ไหวแล้วตาเหนื่อยมากเลย ก่อนไปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้เซด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายรอบนี้ไปจริงๆล่ะบุยบุย